สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนนิคมพิมายศึกษาค่ะ โรงเรียนที่พร้อมเปิดโอกาสให้กับนักเรียนทุกคน ได้ค้นพบตนเอง ค้นพบความสามารถ และค้นพบความฝันของตนเองค่ะ
เราเชื่อว่าการศึกษาที่ดีที่สุดคือการได้เรียนรู้ในสิ่งที่รักและพัฒนาไปสู่สิ่งที่ใช่ ปีการศึกษานี้เราภูมิใจนำเสนอหลักสูตรสถานศึกษา ภายใต้แนวคิดเรียนที่ชอบในสิ่งที่ใช่ มีคุณธรรมนำความสุข ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกความฝันและศักยภาพของนักเรียนทุกคน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ ห้องเรียนวิทย์คณิต ห้องเรียนศิลปะ เทคโนโลยีและดนตรี ห้องเรียนอาชีพ และห้องเรียนกีฬา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ แผนการเรียนวิทย์คณิต แผนการเรียนภาษา ศิลปะ และเทคโนโลยี แผนการเรียนกีฬาอาชีพ ไม่ว่าจะเลือกเรียนแผนการเรียนไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดที่โรงเรียนนิคมพิมายศึกษามอบให้ คือ การปลูกฝังให้ทุกคนมีคุณธรรมนำความสุข เก่งวิชาการ เชี่ยวชาญทักษะ และเป็นคนดีของสังคม
ที่โรงเรียนนิคมพิมายศึกษา เราเชื่อว่าเด็กทุกคนเก่งได้ในแบบของตัวเอง บางคนเก่งวิชาการ บางคนเก่งดนตรี บางคนเก่งกีฬา บางคนเก่งศิลปะ บางคนเก่งเทคโนโลยี และเราเชื่อว่าทุกความเก่งล้วนมีคุณค่า
โรงเรียนของเราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เลือกเรียนในสิ่งที่ชอบและถนัด กับกิจกรรมเรียนรู้เสริมหลักสูตร ซึ่งเรามีให้เลือกถึง 3 ด้านหลักๆ รวม 16 กิจกรรม 1. ด้านวิชาการสำหรับสายล่าฝันอยากปูพื้นฐานสู่อาชีพในอนาคต ใครที่ฝันอยากเป็นแม่พิมพ์ของชาติ เรามีเตรียมอาชีพครู ใครสายสุขภาพอยากดูแลผู้อื่นต้องเตรียมพยาบาล ใครชอบความยุติธรรม เตรียมทนายความ หรือใครชอบการท่องเที่ยวและบริการ เรามีมัคคุเทศก์และการโรงแรม นอกจากนี้ยังมีเสริมทักษะการอ่านเขียนและเตรียมวิศวะอีกด้วย สำหรับสายลงมือทำอยากมีวิชาติดตัวสร้างรายได้ระหว่างเรียนต้องด้านวิชาชีพ หอมกรุ่นไปกับการทำขนมอบและกาแฟ หรือใครชอบงานฝีมือประดิษฐ์ประดอยต้องงานหัตถกรรม สายรักสุขภาพห้ามพลาด อาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ และนวดเพื่อสุขภาพผ่อนคลายสุดๆ อยากสวยหล่อดูดีเรามีเสริมสวย และปิดท้ายด้วยทักษะสุดเท่ ช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ซ่อมได้สร้างเป็น และสุดท้ายวิชาชีวิตสำหรับคนมีของเติมเต็มสีสันให้ชีวิต ใครมีดนตรีในหัวใจเรามีทั้งดนตรี นาฏศิลป์และโปงลาง สายลุยชอบออกกำลังกายต้องกิจกรรมกีฬา และยุคนี้ขาดไม่ได้กับสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์ช่างภาพกราฟิกและการตัดต่อ
ที่นี่ความสำเร็จไม่ได้วัดจากเพียงคะแนนสอบเพียงอย่างเดียว แต่วัดจากความสุขในการมาโรงเรียน ความกล้าแสดงออก และการเติบโตของตัวตน
นักเรียนได้เรียนในสิ่งที่ชอบและใช่ผ่านกิจกรรมเสริมหลักสูตรและแผนการเรียนที่หลากหลาย ทำให้มองเห็นเป้าหมายในอนาคตชัดเจน ได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเก่ง เด็กที่มีข้อจำกัด หรือเด็กสายอาชีพ ทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมและเหมาะสมกับจริตการเรียนรู้ของตนเอง มีทักษะชีวิตและอาชีพ นักเรียนมีทักษะวิชาชีพติดตัว สามารถหารายได้ระหว่างเรียน หรือนำไปต่อยอดประกอบอาชีพได้จริง พร้อมทั้งมีทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21
แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ